อืม My Only Sunshine น่ารักน่ารักทุกตัว แล้วคือตัวนี้คือแบบดูสิคะ
ใช่ แค่เราใส่นะคะ เราก็จะเป็นสาวกุกกิ๊กกุ๊กหม่ำทันท
ถูกีต้อง
อืม
มาไว้สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วหกร้อยคน
เข้ามาแล้ว
เข้ามารวดเร็วมากเลยนะคะ
ฮัลโหล
Hi everyone สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามา
Mabuhay
วันนี้ชุดสวยมากเลยนะ
ใช
จริง
You guys like it?
่
คือเหมาะเหมาะ
ชุดชุดที่ใส่อันนี้คือชุดที่ชอบเลยใช่ไหม
ใช
อันนี้คือชอบชอบ
คะ
่
เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่า
คือมันเหมาะกับหลายๆโอกาสเลยอะน่ารักมาก
เราจะบอกว่าคู่กันมากเลยอ่ะ เอ้ยดูส
เอ้ยนี่ก็สวย
ิคน
เป็นธีม
มากดู
อ่าอ่า
เออชุดนี้น่ารักมากดูดิ
ชุดนี้ก็คือจะมีความเป็นแบบลูกคุณหนูอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ค่ะ
จริง
แล้วจะบอกว่า
ใช่
คือจะต้องรีบ F เพราะไม่งั้นคือ
พลาดไม่ได้แล้วคือวันนี้
ไม่ทัน
ถ้า
ไม่ทันเลย
เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะที่
ใช่ จะมี special discount ด้วย
ใช
ถูกต้องค่ะ
่
แล้วคือการเป็นการ pre order ในไลฟ์นี้วันนี้เท่านั้น ถ้าสมมติกด pre วันนี้คือได้รับของทันทีเลย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือส่งเลย เพราะฉะนั้น
ถึงเที่ยงคืนนะ
รีบใส่ก็คือไม่มีเอาไม่มีตกเทรนด์สำหรับ festive สิ้นปีนี้ ถ้าไม่มี My Only Sunshine ก็คือไม่ใช่ตัวแม่ตัวมัมนะคะ
อ่า
ใช่ไหมคะ ขอเสียงค่ะ
ถูก อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนเราพูดหน่อยว่าถ้าเกิดใส่ชุดเนี้ยแล้วจะใส่ไปที่ไหนเออ
อ่ะโอเค อ่ะอ่ะ full turn อ่ะ full turn เหมือนแบบอ่ะ
โอ้ย
full turn ทีละหนึ่งอ่ะ
โชว์ตัวเลยทีละท่าน
อ่ะอ่ะพี่ไอพี่ไอ
โชว์ตัวหนึ่งอ่ะคน
เลย
ก่อนพี่ไออ่ะ
แรก
you first you start first.
พี่ไออ่ะ พี่ไอ
ก็คือจริง ๆ เดือนเนี้ย
นอกจากจะมี Rolling Loud แล้วก็ยังแน่นอนช่วงนี้มันเป็น festive ใช่ไหมไอมันก็จะแบบว่างาน festive งานรื่นเริงและที่สำคัญเนี่ย งานมงคลก็เยอะด้วย
จริง week ที่ผ่านมาก็คือไปงานแต่งมาหลายงานแล้ว
อืม
จริงเหรอ
จริง
แต่ก็ยังปนเซ็กซี่แล้ว
เราอยากจะให้ดูดีไซน์นิดนึง ด้วยความที่เราทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า
อ่ะ
My Only Sunshine เนี่ยเขาจะมี ดี เอ็น เอ ของเขาตั้งแต่คอลเลกชันคุณแอนทองประสมแล้วที่
อ่า
ขายดีถล่มทลายค่ะ เพราะฉะนั้นคอลเลกชันนี้
จริง
ถ้าไม่ F วันนี้ก็คือตกรถไฟนะคะ
หมดนะ
หมดหมดเกลี้ยงเพราะว่าให้ดูนะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีpattern
หมดจริง ๆนะหมดเกลี้ยง
ที่เซ็กซี่มาก แต่มีความเป็นดอกไม้เล็กๆ
นี
ให้มีความเป็น feminine กุกกิ๊กกุ๊กหม่ำขึ้นมา
่นี่ นี่อยากอวดอ่ะ
น่ารักมา
นี่อยากอวดดอกไม้ดูดิ
ก
แล้วเขาแบบ
น่ารัก
น่า
match
มาก
รักปะล่ะ
เขา match แบบหลายสีเลยเนาะ
ใช
ใช่คือเราอาจจะเป็นแบบสาวหวานซ่อนเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่แล้วคือคอเนี้ยมันจะมีความแบบ
จริง
lively ขี้เล่น แต่ยังมีความ
ใช่
เออ
เซ็กซี่มากยิ่งขึ้น อะอะดูดู
ดูสิดูสิ
อ่ะดูดูดูอ่ะอ่ะให้ดู
น่ารักมาก
จริง
ให้ดูของซาซา full turn
อ่ะพูดเถินอ่ะ
อ่ะ full turn
เนี่ยดูดิ
สามารถ สามารถ สามารถ
นี้แล้วพรุ่งนี้แล้วเราก็จะได้ของไปใส่ก่อนเลย
ถูกต้อง
ใช่ เราเอาเป็นแบบภาษาอังกฤษบ้างไหมให้ international fan ได้
อ่า
pre-order
โอเค hi guys how are you guys
เฮ้ยอินเทอร์เน็ต is not good หรอ
Continue because
อ่า
Okay, so
shopping first.
Yes, we start shopping first. <laughs> Internet will come.
Don't care weather. จ ริง
No, internet will come later.
Yeah,
จริง
but we shopping first, okay?
อันนี้เราไล่เลยไหมคะ
ได้เลย
เราไล่เลย
ไล่เลยดีไหมเพื่อไม่ให้
ค่ะ
เนาะ
เป็นการเสียเวลาเพราะว่า
ได้
คือมันมีอีกหลายตัวมากที่อยากให้ทุกคนดูเพราะว่าทุกตัวน่ารักหมดเลยนะคะในคอลเลกชันนี้
ใช่
อ่
อ่ะ
เราจะแอบกระซิบนิดนึงว่าวันที่
า
เจ็ด เนี้ย เราก็มีเรียกว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่เปิดตัวคอลเลกชันอย่างอลังการค่ะ
อ่ะใช่ ใช่ อ่ะมันเริ่มไล่เลยไหม
เรามาเริ่มไล่ดีกว่า เริ่มไล่เลย
เริ่มจากตัวไหนอุ๊ยตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารัก
เอาอันนี้ก่อนไหมทีละตัว
อันนี้ถือว่าเป็นแบบ favorite ของซ้ำอีกตัวเหมือนกัน
อ่
อ่าไหนอันไหนที่ favorite
นี่
า
ของสองคนนี้ ทุกคนค่ะสองคนนี้เขามี
นี่
favorite
นี
ถ้าเขามี favorite แล้วเราก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะไหน
่
อันนี้ฉัน
อ่ะ
อุ้ยน่ารักมา
ขอเลือกหนึ่ง
ตัวเนี้ยน่ารักมากตัวนี้คือ
ก
เออตัวนี้ใส่กางเกงขาสั้นใช่ป่ะแล้วข้างในใส่บาร์แบบบาร์สวยๆอะเลิศนะเอา
แต่ดิฉันชอบแหวกแหวก
ใช่
จริง
เฮ้ยอันนี้ไปทะเลได้เลยนะจะบอกให้
ใช่ตัวเนี้ยเหมาะกับอาทะเลก็เหมาะ
จริง
ใส่กับบาร์ข้างในเนาะบิ
ใช่
ใช่
กินี่
ถูกมัน
ใส่บิกิ
เซ็กซี่เซ็กซี
เนาะ
นี่ใช่แล้วใส่อันนี้คลุม
่
คือมันทำให้มีความแบบเซ็กซี่
ขี้เล่นแล้วก็แบบหวานๆนิดนึง
อ่า
มันมีความ why why
ได้ไหมคะ
ไลฟ์มันขึ้นเตือน
อ่า
อ่า
ของมันแรงก็อย่างเงี้ยแล้วนะคะ
ไลฟ์มันขึ้นเตือน
ว่าอะไรคะ
ว่าอะไร
Restrict something
restrict some things and อ่า
ได้ค่ะได้เพราะว่าตอนนี้เราก็มีทั้งสองบ้านนะคะทั้งบ้านรุงแล้ว
สองบ้าน
ใช
ก็บ้านตอตอเ
่
หรือว่ามาดูที่บ้าน
นาะ บ้านรุงมาบ้านรุงอ่
รุงก็ได้
บ้านรุงอะ
ะบ้าน
ใช
My Only
ถ้า
่
Sunshine
for who to like if like um it's laggy here you can
My disconnect on this platform. Yeah.
yes you can move to another platform.
Another platform. Yeah, so it's maybe smooth to watching our live. Yeah. Okay, let's continue.
โอเค อันนี้นะคะ ตัวนี้คือ detail น่ารักมากเห็นไหมเป็นแบบ
อ่ะไหนไหนลองสวมสีใส่คู่กัน
ดอกไม้ อ๋อลองสวมไหมเนาะ
อ่า
สีจะจงจะจิ้นก็ต้อง
เนี่ยเธอมันน่ารักจริง
อุ้
คู่กัน
เว้ยมันน่ารักจริงๆ
ย
อันเนี้ยเราคือแบบสมมุติว่าเธอเป็นคนกลัว
เว้ยเนี่ย ดูดิ
ยู วี ใช่ไหม เธอก็ใส่แบบนี้
ใช่
แต่ว่าเธอจะสะบัดเธอก็
คุม
เธอ
อ่ะ
อ่
ก็อย่างนี้
นิดนึง
ถ้าไมเธอต้องมีชิ้นเดียวเธอมีไปเลยสองชิ้น
า อ่า
เนี่ย
อืม
ดูดิจริงๆมันใส่
อ่า
match กับแบบตัวข้างในได้ด้วยเนาะหรือว่าจะ
ใช
ใช่
ไปใส่แบบ
่
ค่ะ
กางเกงขาทรงขาสั้นอย่างเงี้ย
เพราะว่าจะบอก
เฮ้ยแต่จริงๆเขามีขาสั้นเข้าเซ็ตนะ
อ๋อ
เขามีขาสั้น
ใช
ไหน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 หยิ่ บมาซีใน matching
พี่ปอนดูขาสั้นเข้าเซ็ตให้หน่อย
มันอยู่ไหนอะ
matching
ใน
ใช่ค่ะขาสั้นเข้าเซ็ตจะเป็นตัวนี้นี
ไม่นี่ก็มีขาสั้นเข้าเซ็ต
ไหน
อ่า
่คู่กันเลย
เนี่ย
ในอ
ค่ะ
ชอบสีสวยมาก
จนะคะ มีถามว่า F ในแอปเขียวอย่างเดียวใช่ไหมใช่
ใช่
ใช่
ค่
ค่ะ
สามารถสามารถทักบ้านเขียวได้เลยนะคะลูกค้า
ะ ไปบ้านเขียวนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีโปรโมชั่นนะคะถ้าช็อปครบไอ้ยช็อปครบ
อ่ะชอบชอบ
ชอบครบ
ชอบครบ
ตึงโป๊ะ
ตึงตึงโป๊ะ
คนสวยมาจะขี้เล่นนะคะทุกคน
อ่า
ถ้าช็อปครบ
ถ้ามันน่ารักจริงเว้ย
แปดพัน ใช่ไหมคะมีมีส่วนลดเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
มีส่วนลดนะคะ
อ่า
สองห้าศูนย์นะคะแต่ถ้า
อ๋อ
เออ
สมมุติช็อปครบ
ชอบครบมือหนึ่งล่ะชอบครบมือหนึ่งล่ะ
ถ้าช็อปครบอ่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
เออ
ศูนย์
ศูนย์
อ่า
คูปองส่วนลดนะคะสี่ร้อยบา
ไปเลยสี่ อ่
ได้ค่
สี่
า
ท
ศูนย์
ะสี่
สี่ศูนย์ศ
ศูนย์ศู
ศูนย์ศ
ูนย์นะค
ูนย์
นย์
โอเค
ะ
เฮ้ยเธอดูดิตัวนี้น่ารักมากจริงเนี่ยดูดิ
คือจะบอกว่าความเป็นดี
มันเข้ามากอ่ะ
เอ็น เอ ของ My Only Sunshine อะค่ะ
เนี่ยดูดิ
คือจะสามารถ
น่ารัก
คือมีชิ้นเดียวแต่ว่าใส่ได้หลายลุค บางคน
ใช
ใช
จะรู้สึกว่า
่
่
เฮ้ยซื้อเสื้อผ้าชิ้นเดียวฉันใส่ได้ลุคเดียวออกไปข้างนอกคนจำได้แล้ว
เห็นไหมตัวนี้น่ารัก
แต่ว่าไม่เลยจ้ะ
มันเอาไป match ได้
ใช่ mix and match
เนาะ
นี่
ได้เลย
ฉันไปเอามาจากราว
เฮ้ยเธอตัวนี้ก็ match ได้
เพราะว่ามัน match กับคุณไอซ์ค่ะ
เนี่ยเธอดูดิ
ว้ายตัวนี้สวยเนา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
ะ
เอาไม้แขวนเสื้อออกให้แป๊บหนึ่ง
อ่
ไหน
ตัวนี้น่ารัก
า
ตัว
ว่ะ
อันนี้ลอง
นี้น่ารักมาก
ลองส่งลองสวมส่งนะคะ
ได้ค่ะพี่มินนี่ส่งมันนี้มาก็ได้ค่ะค่ะ
อ่า
โอ
ไหนลองดูสิ
้ ย match มากอะ
match มากใช่ไหม
สวยมากตัวนี้สวยมาก
ดูดิ แล้วมันครบเซตเลยอะ
โอ้ยทุก
ถูก
แกดูดิ
คน
ใช่คือเอาจริงๆเนี่ยใส่แค่ตัวเป็นตัวคาร์ดิแกนนะคะแล้วก็มา mix and match กับตัวกางเกงคือแล้วก็ใส่เป็นบราแบบข้างในแล้วก็เนี่ย
ใช่ ใช่เป็นแบบ
คลุมไว้สวยมาก
เป็น ชุดหรือจะเป็นชุดว่ายน้ำเป็นบราเป็นอะไรก็ได้
ใช่ anything เลยคือจะบอกว่าคือคือ mix and match สองตัวเนี้ยมันจะได้ลุคที่ความมีความขี้เล่นแต่ก็มีความเซ็กซี่คือเหมาะมากจริงๆใช่ไปสายทะเลก็เหมาะตัวนี้
เออมันเหมาะใส่ไปทะเลจริง จริงมันใส่ไปทะเลมันใส่ทะเลมาก
คือเซตนี้น่ารักมากนะคะตัวเนี้ย
ถ้าตอนนี้มีทะเลก็คือจะคงใส่ว่ายน้ำไปทุกคนดูแล้ว
จริง
ถูกต้อง
ก็คือถ้ามีน้ำตรงนี้ก็คือลงไปว่ายแหละตรงเนี้ย
แต่ตอน ลงไปว่ายแหวกว่ายแล้ว โอเคไปต่ออย่าหยุดอะ
อ่ะตัวนี้
เรามาดูการ mix and match ของซ่ามั่งว่าซ่าจะ match ยังไง ถ้าเป็น My Only Sunshine ในแบบของซ่า
อ่ะถ้า ถ้า
อ่า
เป็น My Only Sunshine ในแบบของซานะคะคือซาชอบตัวนี้มากคือมันมีความแบบว้ายน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่าน่ารัก
ค่ะ
อ่า
มากเลยอ่ะนี่
คือเน้นสั้นเซ็กซี่
สั้น
ได้ใจใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันสวยมากเนี่ยถ้าเป็นซาซาจะใส่ตัวนี้กับตัวคาร์ดิแกนสีดำ
อัน อ่าพอซ่าอยากจะได้
อ่ะ อ่ะ
match ใช่ไหม
ลองสิ
อะไรลอง
อ่ามามามาเดี๋ยวฉันช่วย
ลองสิอ่ะลองสิลองสิ
ตอนนี้คือพี่ไอซ์กำลังช้อปปิ้งอยู่
ใช่ก็คือ
สวยเธอดู
คุณค่ะไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนให้
คือ
มันสวยจริง
ลูกค้าช็อปด้วย
ตอนเนี้ยพี่ไอกำลังช็อป
ก็คือคืนนี้ กลับไปกดแล้ว
คือจะบอกว่าเที่ยงคืนเท่านั้นนะคะทุกคน
ใช่แล้วก็คนทางบ้านนะคะ
อ่า
สามารถช็อปตามกับเราได้นะคะ เพียงแค่กดไปในบ้านเขียวอะ
ใช่อุ๊ยชุดนี้น่ารักจังอ่ะ
จริงน่ารักจริงอ่ะทำไงดีอ่ะ
มาตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวเราลอง match ให้ดูเพื่อความน่ารัก
อยากได้ทุกตัวเลยอ่ะ
มาเฮ้ยน่ารักมากเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วย
น่ารัก
นะคือเนี่ยถ้าเป็นซ่าซ่าจะใส่อย่างนี้ แล้วก็แบบใส่เป็นบราข้างในหรือว่า
นี่คุมสวยมาก
เออ แล้วก็คลุมไว้แล้วก็มันจะมีความแบบ
ไม่แต่เกงตัวนี้เหมาะ
ขี้เล่
กว่าเธอเว้ยเพราะเธอชอบใส่แนวนี้
ใช่ เดี๋ยวชอบใส่แนวนี้มาก คือมันน่ารักมากนี่ทุกคน นี่
เอาแบบ for international fan บ้างไหมสำหรับ who have occasion for the last
โอ้
Oh, we have
right.
quarter of the year.
international shipping.
For international fans, um, for who who interested in this, it's like they are um, internationally shipping. So
Yeah.
Yeah, we have.
we can ship straight to your house in any country. So
Yeah.
make sure to check it out.
Yeah. Click click from
Ta-da!
Ta-da!
the another platform.
Ta-da!
Right, another platform.
So we continue. Which one do you
I want to buy <laughs> because of Isa.
booking for? Huh? Which one? I want to buy because of you.
you you can
Mm,
you can um check it out because here like it's shipped worldwide.
so sweet.
So don't you have don't forget to
Yeah. And today we have like a special discount for only today before the today midnight.
yeah only today till midnight pre-order and we'll they'll we'll ship
Yeah.
Hey,
tomorrow worldwide.
someone asked how to order
How to order?
How to order
You can order in the another platform or you go to
platform um เราจะพูดยังไงดีภาษาอังกฤษ plat
another platform.
เอ่อแพลตฟอร์มแชท
um L I N E
Oh,
อ่
อ่า
อย่า
า
or, or you can type in the
ได้ไหมนะ
in in the TikTok. This name, my only sunshine.
Yeah, this my only sunshine.
ใช่แอด
You can check it out, My Only Sunshine um, official page, or you can go on another application called L I N E. Sorry, I cannot say the full name, but <laughs> um, so make sure to check it out. It's um, um, we ship internationally, so it's very cute.
Yeah, and you can mix from the many style.
Right.
Yeah,
แล้วคือ
you buy one piece, but you can get another three or two looks for the only.
ถูก คือจริงๆอ่ะทั้งคอลเลกชันนี้นะคะมันสามารถ mix and match ได้เยอะมากคือด้วยความที่คอลเลกชันนี้จะมีความแบบ
ใช่ เดี๋ยวขอไปต่อ ฉันขอช็อป
น่า like lively แต่เอาจริงๆ ใครที่เป็นสายเท่สายแบบ เฮ้ย
เฮ้ยกางเกงตัวนี้เท่มาก
อยากได้ความเท่หน่อยก็คือ
อยากใส่อะใส่ได้ปะ
หา tops มา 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 match กันได้ให้เพื่อให้มันเข้ากับสไตล์ของตัวเองนะคะ
มันเท่จริง เธอดูดิ กำลังพยายามอยากให้เห็นว่ามันเท่อะดูดิ มันเป็นสไตล์แบบเท่ๆเก๋ๆอะเราแบบใส่แบบใส่กระองกระอกอะไรเงี้ย
อุ้ย เออใช่
อ่
เลิศนะ
ใส่ใส่เลยใส่เลย
า
เออ
ได้ไหม
ใช่เพราะรุ่นนี้จะมีความเท่นิดๆเออ
ก็ใส่เดินห้างก็ได้นะ ขอแอบไปแบบแอบใส่ตรงนี้ได้ปะ
แอบไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างที
ได้เล ย
่
ระหว่างนี้พี่มินนี่
อันนี้ก็คือฉันชอ
ตัวนี้น่ารักมา
I like the most because this one is so like a princess, like a Rapunzel.
ก อ๋อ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 
Yay!
This one is so cute.
Yeah, if you have the special event, you should buy this dress.
อือหือ
So don't miss out, okay? โอเค เรามาเวอร์ชัน Thailand Only บ้างค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้น่ารักมาก
ใช่ค่ะ คือตัวนี้น่ารักมากทุกคนจะบอกว่า คือเราสามารถใส่ไปงานราตรงราตรีหรือว่าถ้าใครอยากเป็นงาน่เช้าแบบว่าไม่ได้อยากจะแบบโอ้ฟูฟ่องเกินไป
อ่าใช
งานมงงานมั่นช่วงเนี้ยคือคนได้เลิกดีเลิกแต่งงานแล้วก็เลิกช้อปปิ้งค่ะทุกคนจบ
ใช่ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง festive เนาะงานเยอะมากจริงๆช่วงสิ้น่ปีแล้วคือ
ใช
มีชุดของ My Only Sunshine ติดตู้ไว้จะบอกว่า
ใช่
คุ้มค่าแน่นอนปัง
ใช่ค่ะ ปังแน่นอนและที่สำคัญนะคะ จะบอกก่อนว่าถ้าช้อปปิ้งวันนี้นะคะ บอกเลยว่าจะได้ Special Price แน่นอนนะคะแค่เพียง
ลูกค้าถามว่าชุดที่ใส่อยู่อกได้เท่าไหร่คะ
ชุดนี้เหรอคะ
ชุดตัวไหนอะคะ
ให้คุณปอนคุณไอช่วยบอกหน่อยค่ะ
ชุดไหนคะลูกค้า
ชุดไหนคะ
ชุดที่ใส่อยู่
ชุดนี้เหรอคะ ชุดนี้อกได้เท่าไหร่คะ แต่จริงๆมินนี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างฟรีนะทุกคนแล้วก็
แต่จริงๆเรามีไซส์ S M L
เนาะตัวนี้น่ารักมาก
อ๋อมี S M L นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกตามมีอก คืออกอยู่ที่เท่าไหร่คะ อย่างมินนี่น่าจะ S เนาะ
แป๊บ
ค่ะ
อ่า
ไซส์ S นะคะ อกจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ได้เลย
สามสิบสองถึงสามสิบสี่คือคือค่อนข้างแบบฟรีเนาะ
อ๋อ
แล้วที่ทุกคน่ดูมิน
ใช
น่ารักจริง
นี่แบบ คือช็อกมาก คือจะบอกว่ามินนี่เป็นสายทุบใช่ปะ
อ่า
คือตัวเนี้ยใส่แล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมดูแบบเอ้ยไม่มีแบบไม่มีเขาเรียกอะไรนะ แบบไม่มี shaping no ค่ะ เธอเวลาเธอใส่
เออ
เธอสะบัดอย่างนี้แล้วคือมันจะโชว์เสน่ห์ของเดรสใช่ไหมคะ
ขวา ซ้าย
อาหา
ทุกคนแล้วก็
ลูกค้าถามว่าสั่งทางแอปไหนแอปเขียวเท่านั้นนะคะ
แอป
แอปเขียว
แอปเขียว
เขียวแอป
เท่านั้น
เท่านั้นนะ
เขียว
ถึงตอนนี้ถึงเที่ยงคืนนะคะวันนี้
คะไป ไปบ้านเขียวนะคะ แล้วก็จะบอกว่าทุกคนค่ะก็คือซื้อวันนี้นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลด สองห้าศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ลดสองห้าศูนย์
ลดสองห้าศูนย์
เออ
และอีกราคาหนึงคือหนึ่งศูนย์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 ลดสี่ศูนย์ศูนย์อ่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลด สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอเค
อ่ะเกินเกินอ่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์พอ
เอ๊ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์
อย่าศูนย์เกิน
ศูนย์
พอ
อย่าศูนย์เกิน
ศูนย์เกินไม่ได้
ห้ามศูนย์เกินนะคะ
ศูนย์เกินนี่ตกใจแล้ว
มูลค่ามันเปลี่ยน
ได้ค่ะ
ลูกค้าถามว่าลูกค้าถามว่าสั่งเอ่อส้มได้ไหมบอกว่าเราจะเปิดทุกช่องทางเป็นทางการคือหลังวันที่เจ็ด
นี่ตกใจอยู่ตรงนี้ละ
ใช่
ใช่
หลังวันที่เจ็ดนะคะ
อะ
จะเปิดทุกช่องทางแบบอย่างทางการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
สิบโมงสิบเก้านาที
สิบโมงสิบเก้านาที
บ้าน ถูกไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวบ้านส้มอะ
อ่า
ทุกบ้าน
บ้าน ทุกบ้าน
ทุกบ้าน
บ้านม่วง
ทุกบ้าน
ทุก
บ้าน
เออ
My Only Sunshine เป็นของที่มีทุกบ้าน
บ้าน
อ่
ใช่จริงๆ
My Only Sunshine My Only Sunshine
ได้
า
เพลงต้องขึ้นแล้ว
อ๋อแล้วก็มีมี store ด้วย
อ๋อทุกคนค่ะสำหรับใครที่รู้เอออยากจะไปลองนะคะว่าอุ๊ยเผื่อแบบดูออนไลน์แล้วฉันอยากจะ F อีกฉันอยากจะ F อีกก็คือไปสามารถช้อปปิ้งได้ที่
อ่า
store นะคะ ก็จะมี Common Ad นะคะที่
ใช่
Central
เซ็นทรัล
ถูกแล้ว
World
เวิลด์
ก็มีสยามเซ็นเต
ค่ะ
สยามเซ็นเตอร์
อร์มีเซ็นทรัล
เซ็นเตอร์เซ็นทรัล
ที่ศรีราชา
ศรีราชา แล้วก็
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลภูเก็ตหู
ภูเก็ต
เซนเรียกว่า
มีทุกภาค
มีทุกภาคให้ทุกคนได้ช็อปและแน่นอนนะคะ ถ้าใครไปเช็คอินภูเก็ตเนี่ย ก่อนจะแวะไปสะบัดเป็นคอนเทนต์ภาคพื้นทะเลก็อย่าลืมมามี My Only Sunshine นะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมินนี่ขอไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนแล้ว
อ่าได้
วายรอดู
เดี๋ยวกลับมา
โอเคเรา
เลยรอดูเลย
รอดูเลย
มาต่อกันเลย คนละคือไลฟ์ขึ้นแจ้งเตือนสาม
อ่าหรือว่าเราจะยังไงดีนะ
เฮ้ยเธอชุดนี้เท่เธอดูดิ
ใช่ตัวเนี้ยพี่ไอใส่แล้วเท่มาก
คือจริงๆ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีชุดไปทะเลใช่ป่ะ พอไปภูเก็ตปุ๊บนะ เราไปแวะซื้อเลย แล้วก็ใส่เลย แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์เลย
ค่ะ
สวย
ให้เขามาไอจี
ดูดิ
บ้านรุงบ้านรุงก็ได้
มาบ้านลุง
อ๋อ
บ้านรุง
ไมโอริสันชาย
um ทุกคนคะ um guys can can we move to um another platform เราพูดได้ไหมอ่ะภาษาพูดได้ไหมนะ คือ um ทุกคนนะคะเราสามารถ
เขาน่าจะจับตรง another platform ไปละ
ย้ายไปที่บ้านรุ้งกันได้นะคะ My Only Sunshine เพราะว่า um ไลฟ์มัน restrict นะคะตอนนี้
ค่ะ
อ่ะ
ไปอจอไปอจอ
ไปอจอกันได้นะคะ
ไปอจอ
ไปอจอ
เราเจอกันที่บ้านอจอนะคะทุกคน
or Insta นะคะ we can move to Insta My Only Sunshine นะคะ we will be living there my um <laughs> ยากเลยอะพอ <laughs> โอเคนะคะย้ายไปที่อจอได้นะคะ
เอาจอเอาจอ
My Only Sunshine บ้านรุ้งนะคะ
บ้านรุงนะบ้านลุงนะ
แล้วก็ไปเจอกันที่นู่น
search นี่นี่นี่คำนี้ข้างหลัง My only sunshine นะ
My Only Sunshine อะมาเจอกันได้ในนั้นนะคะ
เราจะไปไลฟ์ที่นั่นนะ ตามมาด้วยนะตามมาด้วยนะ
ไม่ตอนนี้ไลฟ์อยู่คือกดเข้ามาที่ได้เลย Insta Insta My Only Sunshine
อ๋อจริงไปดูฝั่งนู้น
อ่า yes My Only Sunshine Insta so you can type it down we are on the live right now My Only Sunshine My Only Sunshine หุยตัวนี้คือน่ารักมา
นี่ this one My only sunshine
ตัวนี้คือน่ารักมาก
ก เหมือนเจ้าหญิงมากอะดู
อุ้ยตัวนี้น่ารักจริง
ข้างหน้าคือแบบว่าสมมติ
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
เฮ้ย
ว่า
ด้านหลังมีความอมเปรี้ยว
มาก ด้านหลัง
สมมติว่าเราไปเจอแบบเราไปเจอแบบเพื่อนตอนเช้าแล้วก็แบบเอ้ยฮายเราไปจิบน้ำชากันไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรามี
อ่ะ อ่ะด้านหลัง
hangout ตอนเย็นแล้วก็
เออ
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 ยังไงล่ะยังไงล่ะ
เออเปิดหลังอยู่นะ
บอกแล้วว่า My Only Sunshine เนี่ยเขาเหมือนเสริมพลัง feminine
ใช่
ใช่ปะให้ดูแบบว่า เฮ้ยหนึ่งชุดสามารถแสดงสอง character ได้ จะหวานก็ได้จะเซ็กซี่ก็ได้นะคะ
ถูกต้อง อ่ะแล้วอย่างดูชุดของพี่ไอซ์นี่
อ่าชุดของพี่ไอเป็นยังไง
ชุดของพี่ไอซ์คือตัวเนี้ยคือมัน mix and match ได้ คืออย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะซื้อ
ได้
top ไหนหรือว่าตัวตัว pants ล่างยังไงนะคะ เราก็สามารถ match ให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเอง
เพราะกางเกงเท่จริง
ใช่
ได้
อยากให้เห็นกางเกงทำไงดี
อ่ะอยากให้มีความอมเท่หน่อยอ่ะก็
ใช่
จริงตัวนี้มันเท่มากเลยนะ
แล้วดู
ใช่เท่มาก
ดูดิ
แล้วเหมาะกับ character มากเลย
แต่ก็ยังมีความแบบ feminine นะ
ลูกค้าขอไซส์หน่อยของพี่ไอไซส์ S ค่ะ
ไซส์
เซ
S
ส
ใช่สวยมากตัวเนี้ย
เนี่ย จริง
ใช่ค่ะ
แล้วไป match แบบ match กันได้กับหลายตัวเลย จริงๆในคอลเลกชันแบบ
อ่า
match ได้อีกเยอะมาก เนาะ
แล้วก็ไอตัวนี้
Yes you buy one get free me
โอ้
เขาถามว่า buy one get free
เรียกว่าเป็น special นะ for today
but but you should buy นะ
Buy one get free me อ่า
อ่า but you should buy first นะ
You should buy first.
But you buy first. If you buy if you buy we will consider give us free อ่ะเออ
โอเค อ่า เรียกว่า special กว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว
Packing us.
Packing to ship uh, delivery in the front of your house.
อ่าแล้วคือตัวนี้นะคะ signature ของคอลเลกชันนี้คือตัวนี้เลย คือสองตัวนี้เป็นตัวสีม่วงพาสเทลกับตัวสีเขียวพาสเทลคือสีน่ารักมาก
เออ ใช่เพราะว่าเรียกว่าเป็นสีชูโรงของคอลเลกชันนี้เลยนะคะเป็นสีที่ทาง My Only Sunshine เนี่ย
ใช่ เอาตัวนี้เก็บ
เรียกว่าเลือก Pantone ให้เข้ากับ The last quarter of the year เลยคือช่วง festive เนี่ย
ใช่
คือเป็นสีที่มาแรงแซงโค้งมากทุก
สวยไหม
อ่ะ
คนคือใครอยากได้แบบความสนุกมากขึ้นและดูนะคะทุกคนเนี่ย
ตัวนี้ อันนี้คือสวยมากตัวนี้ตัวเป็นตัวสีเขียวมิ้นท์แล้วคือผ้าดีมากอะดูมีความแบบ
เธอดูผ้าเธอดูผ้า
ใช่
อ่า
อ่ะ
อ่าเป็น
ดอก
คือ
ตัวนี้เป็นกระโปรงป้าย
เล็กดอกน้อย
อ๋อ มันคือกระโปรงป้ายทุกคน
ใช
แล้วเวลาเราเดินมันจะมี movement
เฮ้ยมันมันมี่กิมมิค
ใช่แล้วมี
เนี่ย
มันมีกิมมิคใช่
ความโชว์เซ็กซี่เล
ใช
มันโชว์เซ็กซี่
่
ก
ก็คือดีไซน์ได้เลยว่าแบบจะให้มันผ่าถึงตรงไหนอะเอาจริง
ทุกคน ใช่อยากจะผ่าถึงตรงนี้ก็ย่อมได้
อ่า แล้วก็มีสอง
แม่ไม่ว่า
แค่ไม่ดุ
มีสองสีนะคะ มีสีม่วงกับสี
ใช
ใช่
อัน
่
เขียวอ่ะ
ค่ะ
นี้ชอบสีม่วง
สีม่วงสวยมาก
สีม่วงสวย
คือเรารู้สึกว่ามันอ่านลองดูนะว่ามันจะขับผิวมากทุกคนเชื่อว่าเพราะว่า
อ๋อจริงใช่
ใช่
เราใส่แล้วเราแบบพอเราเป็นคน undertone แบบเปลือกแล้วเราใส่โทนแบบสี
คอลเลคชันใหม่
เข้ม
อืม
cool tone อะ
เข้มเออ
อ่ะโชว์ให้ดูอ่ะ
สวย สวยจริง
นี่
สวยจริงทุกคนแล้วจะบอกว่า
สวยจริงไม่เจ้าจี้
คือถ้ามีตอนนี้จะไม่แบบ out of trend แน่นอน
ไม่ off trend แน่นอน แล้วคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วง festive คือใส่ไปงานไหนก็
ใช่
work ก็ปังพูด
work ใช่
จริง
เลย ตัวนี้นะคะเป็น
ก็คือใส่ไปงานไหนก็คือเพื่อนถามว่าซื้อจากไหน จริงๆมันสวยดูดิ
ใช่ แล้วดูการเอ่อใช้ pattern ของผ้านะคะ คือให้ความหวานเพราะใช้ดอกไม้เล็กๆแล้วก็ใช้ผ้าที่ระบายอากาศซึ่งตอบโจทย์ประเทศไทยว่าจะหนาวกี่โมงฮะ
ใช่อ่ะเนี่ย
จะหนาวกี่โมง
มันก็มีลมหนาวแล้วบ้างนะ
ใช
นี่แล้วเขาก็มีนี่ด้วย
่
ลูกไม้ลูกไม้สีดำเพื่อที่จะตัดให้มันแบบเออหวานซ่อน
ใช่ ดูแบบเอ้ย
เออ
เปรี้ยวนิดนึง
มีเปรี้ยวนิดนึง
ไม่แล้วคืออย่างที่เห็นว่าในทุกคอลเลกทุกตัวของคอลเลกชันเนี้ยจะมีความซ่อนแบบดอกไม้เล็กๆไว้เนี่
จริง
ใช่ซึ่งจะบอกว่าต้องเท้าความนิดนึงว่าก่อนหน้านั้นนะรู้ปะมีปัญหาคือ
ยคือแบบ
F My Only Sunshine X พี่แอนทองประสมไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
ทำไม
คือคอนนั้นนะเขาจะเป็นเน้นแบบดอกใหญ่ๆๆนิ่
ดอกใหญๆ
อ๋
ดนึงเน้นความเท่
อ่ะเออ ใช่
ตาม ดี เอ็น เอ พี่แอนทองประสม
อ
แต่คอลเลกชันเนี้ยก็คือเป็น X กับคุณนิชาใช่ไหมซึ่งเป็น Exclusive Collection แล้วก็ส่งท้ายปีด้วย ก็เลยอยากให้ความขี้เล่นสนุกมากขึ้นและดูเป็น feminine มาก
อ่า ใช
เออใช่
ขึ้น
่
เพราะว่าพี่นิชาน่ารักนะ
ถ้า ถ้าเป็นอัน
ใช่ไหมมันก็เลยเข้ากับแบบความหวานนี้
คอลเลกชันแรกของพี่ทอง ทองแอร์พี่แอนทองประสม
แอนทองออนทอง แอนทองผสมถูก
อ่าแอนทองผสมนะคะ จะมีความเท่มากกว่านี้ แต่พออ่ะเป็นคอลเลคชันของพี่นิชาตอนเนี้ยคือจะมีความแบบ
พี่นิชาปุ๊บก็คือ
อ่ะมีความ young มากขึ้น มีความแบบ
ใช่
lively ขี้เล่นมากขึ้น มีความอมเซ็กซี่
คิ้วเนาะ
คือเราแบบ
ซึ่ง ซึ่งเป็นการกลับมาของ My Only Sunshine ที่ปึ้งมากอะนะพูด
เดี๋ยวจะ
ลูกค้าถาม
เลย
เดี๋ยว
เธอแล้ว
ว่าชุดคนกลางราคาเท่าไหร่คะ
อ่
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
ชุด
า
คะ
คนกลางนะคะโอ้โห
ราคาเท่าไหร่คะ
บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยน่ารักมาก
ราคาดี
ก็คือตัวนี้น่ารักมากอะดู
นะคะเท่ากับเราพูดราคา
ดู
เราเราเราพูดเป็นตัวเลข
ราคาเท่ากับอ่ะ
ราคานะคะ
ข้างหลัง
สามเจ็ดเก้าศูนย์ เท่านั้นค่ะ
สามเจ็ดเก้าศูนย์เท่านั้นนะคะ
เก้าศูนย์เพราะมันถูกมากจริง เพราะมันถูกมากจริง
อ่าลูกค้าถามว่าลงค่ะ
สวยเนาะสวยมาก
ลงจำเอ่อ ลงในไลน์หรือยังนะคะ ก็สามารถทักแอปเขียวได้เลย
อ่
ใช่สามารถทักในแอปเขีย
ใช่ค่ะทักมา
า
วได้เลยนะคะ
เลยทักมาเลย
แอดมินก็คือพูดไม่ถูกแล้วว่าจะใช้คำว่าอะไรดี
ตอนนี้คือแบบมีคนตอบตลอดคือทักถ้าทักมาตอนนี้ก็คือพรุ่งนี้ส่งของเลยนะได้
จะโดนบล็อกไหมนะ
ใช่
ของเลย
ใช
คือ่จะบอกว่าเมื่อกี้แอบส่องในไลน์เขานี่คือรัวแบบ อีกนิดนึงคือมือถือค้าง
รัวมาก
จริง
จะต้องหามือถือมาเพิ่มแล้วแหละนะจุดจุดนี้
เนี่ย ตัวนี้น่ารักจริงๆชอบชอบมาก
แล้วเธอแล้วเธอลองคิดดูว่ารอบที่แล้วของพี่แอนทองใช่ปะมันขายจนแบบคนซื้อไม่ทันแล้วเธอคิดว่าคอลเลกชันนี้จะหมดไหมถ้าเธอไม่รีบซื้อก่อนถูกปะ
อ่าถูก
อ่าเนี่ยอาจจะบอกจะบอกเมื่อกี้ที่เราพูดกันใช่ปะว่าสามารถ
ต้องซื้อก่อน
mix and match ได้อ่าเดี๋ยวลองให้ดูเลย
อือหือ
อ่านี่ คืออย่างเงี้ยเราสามารถผูกได้
ค่ะ
เห็นปะ
นี่ได้เป็นอีกหนึ่งรุก
อีกหนึ่งลุ
ลูกค้าถาม
เฮ้ย
คเลยอะ
ว่าดูราคาที่ไหนคะ พร้อมส่งหรือฟรี
คือจะบอก
เอ้ยหรือส่งฟรี
อ๋อส่ง
ส่งฟรีทุกทุกรายการเลย
อ๋อ
ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี ส่งฟรีนะคะ แล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืน แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะส่งเลย แล้ววันที่เจ็ดเนี่ยสำคัญเลยคือว่าเป็นการเปิดตัวนะคะ My Only Sunshine X กับคุณคุณนิชาเนี่ย
ถูก
อย่าง Official ซึ่งเราก็จะมีแฟชั่นโชว์ด้วย แน่นอนว่าหลังจากแฟชั่นโชว์เราบอกเลยนะคะว่า คืออาจจะซื้อไม่ทันเพราะว่าหมด่นะคะ
ใช
แต่ว่าใครที่เห็นไลฟ์เราแล้ว แล้วอยากจะมาลองนู่นนี่นั่น สามารถไปลองได้หลังวันที่ เจ็ด ใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
ที่
่
ค่ะ
Official Store ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Common and ที่
ขอบคุณมากเออ
Central World
ค่ะ
เซ็นทรัลศรีราชา
สยาม
เซนทรัลภู
แล้วก็
เซนทรัลหัด
มันภูเก็ต
เซ็นทรัล
เซนทรัล
ภูเก็ต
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 ภูเก็ตไป
อ่า
แล้วก็แอนที่
ภูเก็ต
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์นะคะ
อ่า
ก็สามารถไปลองได้ค่ะ
ใช
อ่า
แต่ว่าถ้าซื้อวันนี้มี discount
่ ซึ่งวันนี้คือส่งตรงไปถึงบ้านทันทีเลย
อ่ะนี่อ่ะอ่ะ
ทันทีที่ไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าเป็นพรุ่งนี้เราให้เวลากันหน่อยอ่ะพรุ่งนี้เช้าหลัง
โอเค ให้ดู
ซื้อก่อนได้ก่อน
ลูกค้าถามว่าเอสไอกับซ่าถ้าซื้อคืนนี้ใช่ป่ะ แล้วเขาใส่ไปเจอเราที่เอ็มควอเทียได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคอลเลคชัน
อุ้ยจริง
อ่า
เดียวกัน
ว้า
อ่าอ่าได้
ได
ว
้
อ่าได้
ส
special ส
สำหรับุวันนี้นะคะ
ด
ใครที่สั่งซื้อไปคือ เอ้ยททัน
ทัน
ทัน
ทานทานเขาส่งพรุ่งนี้
เขาส่งพรุ่งนี้ทันทัน
ฮะ
หรือว่าสามารถไป
ๆไปรับหน้า
พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
ไปซื้อที่งานได้แล้วก็
งาน
อ่ะ
เปลี่ยน
อ่าไปซื้อ
ไปซื้อ
เลย
ที่งานได้เพราะว่า
ที่งานได้แล้วก็ใส่
เออ
วันนี้วันที่ห้าแล้ว
ไปเลย
หลงวันเนาะ
โอเค งั้นเราลองมาดูก่อนว่าพี่ไอ้อะเวลา match เห็นไหม